สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ ต้มยำไก่บ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เราได้ต้มน้ำเดือดแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูก่อนว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้าง นะครับ เครื่องปรุงของเรา เริ่มเลยนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราใส่น้ำปรุงที่เรา เตรียมไว้นะครับ ใส่ไปเลย
ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร
ครับผม
สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นจัง แฟนใหม่เธอยังดูโคตรจะคุ้นเลยเหมือนกับคนที่เธอบอกไม่มีอะไรตอนนู้นเลย
น้ำซุปของเราจะเริ่มเข้มข้นแล้วนะครับ
บางก็บอกเพื่อนบางก็บอกคนคุ้นเคยแต่พอเลิกกับฉันและคบกันฉันแทบสุด
ครับปล่อยให้น้ำเดือดนะครับ แล้วก็ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับผม ครับทิ้งไว้ให้เดือดก่อนนะครับ แล้วเราจะใส่ไก่ลงไปนะครับ ครับ ตอนนี้น้ำ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เอาไงเราก็ใส่ไก่ลงไปเลย
ผมก็คือนะจ๊ะ
ครับใส่ไก่ลงไปเลยนะครับผม
ถ้าสมมุติว่าเฮานั้นเป็นแฟนกัน
ครับ
ถ้าเป็นแบบนั้นผมว่ามันคงจะดี เพราะไอ้คนนี้หน้าตาก็บ่ได้หล่อ
ครับ
แถมพ่อผมนั้นก็บ่ได้รวย
เกี่ยวไว้ก่อนนะครับทีนี้ก็ รอให้ไก่เดือด
แล้วทำยังไงจังสิได้เป็นลูกเขยการแต่งตัวผมนั้นมันโคตรเสย
เราปิดฝาไว้ก่อนเลย อืม
ผมอยากเป็นผมอยากเป็นลูก
เดี๋ยวเราปิดไว้นะครับ รอให้น้ำมันเดือดก่อน ตอนนี้ต้มไก่ของเราเริ่มเดือดแล้วนะครับ ครับผม กลิ่นหอมแล้วครับผม ขั้นต่อไปคือเราต้องใส่ผักนะครับ เป็น หอมหัวใหญ่กับหอมแดงซอย ใส่ลงไปเลยครับ ครับ ตามด้วย ครับ พริกสดนะครับ พริกสดซอย ใส่ไปเลยนะครับ เพิ่มสีสัน ครับ ตอนนี้ก็รอเดือดแล้วนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เรารอเดือดนะครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเรามาปรุงรสกันเลย ครับ อันนี้จะเป็นมะขามเปียกนะครับหลังจากที่เรา ได้รสชาติที่เราพอใจแล้ว เราก็ใส่มะขามเปียกลงไป
ก็หญิงผู้นี้ไม่ใช่หรือ ที่ให้ข้านั่งบนเสลี่ยงหลวงมา ทำตัวเป็นแม่ทัพ เดินนำหน้าเสลี่ยงหลวง หากเป็นเช่นที่พระสนมเอกกราบทูลไม่เจ้าค่ะ หุบปากอีลิงบึง
ครับเอาที่พ่อชอบนะครับใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะใครไม่
อยู่ใกล้พระนางเจ้า คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าด้วยหรือ
ใครชอบไม่เปรี้ยวก็ใส่แค่พอ
ตักน้ำใส่กะโหลก
ดูรสชาตินะครับ
ดูเงาหัวของตัวเองไว้บ้าง
ครับคนให้เข้ากันครับผม
เจ้าพี่
แล้วก็ชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้หน้าไหว้หลังหลอก วางกลลึกล้ำ หมายให้คนทั้งแผ่นดินสรรเสริญว่าเป็นคนดีเป็นศรีแก่เมืองทิพย์ แล้วให้คนทั้งแผ่นดินเหยียบย่ำข้า
ครับเดี๋ยว
ข้าอยากตาย
รอให้ต้มไก่เดือดนะครับแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี ปิดท้ายนะครับแล้วก็ปิดไฟ
ชั่วช้าของเจ้าได้
เป็นการเสร็จพิธีแล้วนะครับ ครับ
เสียงกลองโลกกองชัย
เริ่มเดือดแล้วนะครับผม
ผีหลวงแล้ว
อ่า หลังจากเริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะครับ
พระมหาเทวีเจ้า เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันด้วยครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหน เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต้มยำ ไก่บ้านนะครับ
เจ้าจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รักถ้าเจ้าจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก